ครับ
เป็นไงคะ
ความวันนี้หน่อยครับพูดถึงว่าวันนี้เราตื่นเต้นขนาดไหนที่แบบ
Thank you party.
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเพราะว่าได้มาฉลองวันเกิดกับแฟนๆครับแล้วก็มีแขกรับเชิญเยอะแยะมากมายครับก็
ถูกต้องถูกต้อง
หาโอกาสมาจัดปาร์ตี้แล้วครับ
ค่ะ
นี่แหละครับ
วันเกิดพี่เวย์เหรอคะหรือว่าวันเกิดวง
วันเกิดวงครับวันเกิดวงวันที่
วันเกิดวง
29 มีนาครับ ก็เลยจัดวันที่ 18 นี้ครับ
เป็น birthday
จัดก่อน ครับผม
กี่ปีแล้วคะ
23 ปี Thaitanium ครับผม้
เย
ปรา
แต่ว่ามีความพิเศษแน่นอน
แน่นอนครับวันนี้เต็มเอียดไปด้วย โอ้โห พี่น้องทุกคนมาช่วยกันเฉลิมฉลองวันเกิดของไทเทครับ
ใช่มีเยอะมากเลยนะ มีตั้งแต่
มี ทุกรุ่นเลยครับ
ใช
มี Gunner มี
่
Hype Train มี Def Jam มี Park Mindset มี
Wonder Frame.
Wonder Frame กระแตมีอิงฟ้านะครับ Sorry 2P หายไวๆมึง ไอ้โต้งไอ้โต้ง
อันนี้จะเป็นการรวมตัวกันในรอบนานแค่ไหนครับที่แบบไม่ได้แบบเต็มวงแบบ full ขนาดเนี้ย
จริง ๆ ก็รวมกันมาพักหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้จัดปาร์ตี้แบบนี้มานานแล้ว
อ่าครับ
อ่าค่ะจัดเต็มแน่นอนคืนนี้
ครับผมแน่นอนครับ
แน่นอน
พูดถึงทะลึ่งเวอร์ชันล่าสุดหน่อยค่ะ
ท่านเนี่ย
ทะลึ่ง Baby ครับก็คือเราพูดกันแบบเร็วๆนะครับ
อ่า
คือทะลึ่งอ่ะเมื่อ 18 ปีที่แล้วเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตของไทเท
yeah
นะครับ ก็ทำให้เราเป็นแบบที่รู้จักถึงทุกวันนี้แล้วก็20 18 ปีผ่านมาเขาก็ยังเปิดเพลงทะลึ่งอยู่ครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เปิดทะลึ่งสนับสนุนไทเท ก็เลยอยากจะรีเมคทะลึ่งมาเป็นทะลึ่ง Baby
อ่า
revamp ใหม่
คะ
เพราะว่าทำงานร่วมกันเมื่อปีที่แล้วครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าชอบร้องเพลง เขาอยากทำเพลง ก็เลยชวนน้องมาทำเพลงเลยครับ
อืม
ทั้งหมดมี guest กี่คนนะคะในเพลงล่าสุด
ในเพลงอะครับมีทั้งหมด
มี 2P ด้วย มี Fix ด้วย
ใช่
มีสลันด้วย
ครับ and Boss on the Beat ครับ
ฮะ ฮะ
แฟนๆตอบรับยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับ มันมีท่าเต้นให้เขาแบบว่า engage ด้วยนะครับก็จะมี
ฮะ
twerk challenge ที่นำโดย
คนก็เล่นกันเยอะมาก
เนี่ย
ค่ะ
นำโดยฟ้าครับ
ค่ะแล้ว
กระแสก็ดีครับ
ทำได้ไหมคะแบบ challenge
อืม
ให้นักเต้น
ให้สาวๆดีกว่าครับ
ให้สาวๆดีกว่า
ให้สาวๆดีกว่าฮะ
อันนี้เราก็ดูอย่างเดียว
ใช่เรามี
แต่ดูงามกว่า
เดี๋ยวผมเต้นให้ดูนะ
อ่า
คืนนี้ก็จะเป็นแสดงสดครั้งแรกของ
ใช่ครับ
เพลงนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่
อย่างครบรอบ 23 ปีแล้วมันจะมีอะไรออกมาให้แฟนๆได้แบบ
Big คอนเสิร์ตออกแบบ new single
อะไรอีกไหมหลังจาก
มีครับมีครับกำลังคุยกำลังดีลอยู่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่ประมาณหนึ่งครับ
มีแน่นอนครับ วางแผนกันอยู่
แต่ว่าไม่รู้ว่าช่วงไหน อาจจะท้ายปีต้นปีหน้า
ใช่
แต่ยังไง
ครับ
ฮะ
Rolling Loud ก่อนเนาะ
อ่า
เนี่ย
Yes, April 13 14 15 ที่พัทยา Legend สยาม
อ่า
เออ
Please, everyone, come
ครับ
out and party with us.
แล้วก็มา baby ใหม่ของเราก็คือ Thaitanium Power นะครับ Energy Drink ของเรานะ Vitamin Drink
อ่าไม่ใช่ ลูกสาวเหรอ
อันนั้นลูกจริงๆ
ด้วย
อ๋อโอเคก็
แน่นอนอันนั้นแน่นอน
โอเค
<laughs> อันเป็น baby เขาเรียกว่าธุรกิจใหม่ของพวกเรา Thaitanium นะครับผม
ฝากด้วยครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ทำในนามวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่เอ๊ะ
ค่ะ
น้องๆเอามาขวดหนึ่งให้พี่เขาดูหน่อย
นี่
นี่
เอามาให้พี่ด้วยเพราะมันร้อน
แจกเขาเลยแจกทุกคนเลย
แจกเลย
It's
ไม่แล้วไปไงมาไงถึงได้ทำตรงนี้คะหรือว่าเรา
hot.
อ่า
แบบจะได้แบบ energy drink ให้
เอาเวเล่าให้เวเล่า
คือ มันเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเราอยู่ตลอดครับ เวลาเราไปทำงานหรือเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตหลังเวทีมันจะมีแบบว่าเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าเครื่องดื่มชูกำลังเหล้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแต่เยอะ
ก็ไม่อยากขายเหล้าก็เลยอยากจะลองขาย energy drink ดูครับ
แล้วอันนี้มันร้อนไปนานยังครับหรือว่า
ร้อนไปนะสาม
3 เดือน 3 เดือน3 เดือนนิดๆครับ
ครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างพี่
ก็ดีนะครับดีครับก็ทั่ว
ดีครับ
7-Eleven นะครับ ทั่วประเทศแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มจัดจำหน่ายแบบแถวประเทศใกล้ๆครับ
ครับ นะฮะ
แต่หลายคนแบบว่าเพื่อนๆทำธุรกิจร่วมกันอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีแบบปัญหาอะไรเงี้ยเรา
conflict อะไรเงี้ยกลัว
เรา
มีไปแล้ว
ไหม
กลัวไหม
ครับ กลับมาแล้วครับ
มีนะใช่ครับ
แล้วก็ทำต่อครับ
ฮะทำใหม่ทำใหม่
จบ ทำใหม่ครับก็
หาเรื่องใหม่หาเรื่องใหม่
เรื่องใหม่ครับ
แสดงว่าก็มีปัญหากันอยู่บ้างก็
ก็มันใน 23 ปีที่ผ่านมามันก็เคยมีปัญหาครับ แล้วก็เราก็เป็น Family ซึ่งเราก็คุยกัน
เออเออ
communicate กัน แล้วก็เคลียร์กัน แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาลุยกับ Power Thaitanium
อ๋อ
Thai
<laughs>
ค่ะรวยรวยกันหรือยังคะแบบว่าทำธุรกิจแบบนี้
โอ้ยเพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
อันนี้
เอเมน
I'm sweating.
เออ เออ
<laughs>
ค่ะลงทุนไปเท่าไหร่คะ10
<laughs>
ล้านอย่างนี้ไหมคะ
ลงทุนก็เยอะๆอยู่นะ
เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
มี partner ด้วยครับ มี partner
อ่า
ใช่ครับ
ครับ
เท่ากับว่าตอนนี้เราก็คือเคลียร์ใจกัน100%แล้วแบบว่าไม่มีการแบบแตกอีกแน่นอนหมายว่าแบบมีปัญหาอะไรกันอีกแน่นอนแล้วหลังจากเนี้ยแน่นอนละ
เดี๋ยวให้มันผ่านไปอีก 20 ปีค่อยๆว่ากันครับแล้วค่อยค่อยๆแตกกันใหม่แล้วก็เริ่มกลับมา
อีก 20 ปีค่อยว่ากันรอดูรอดู
ทีนึงครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือ happy ดีทุกคน เลย
We good. We celebrating 23 years.
มันจะมีอันนึงมันจะมีอันที่แตกคือพันล้านแตกนะครับ
อ่าอ่าอ่าฉลองแล้วค่อยฉลองกัน
ครับผม
เออเออเออ
ค่ะค่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นรบกวนถามแบบเป็นคุณพ่อแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผม นะ ก็ดีมากๆเลยครับแต่เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อย happy แล้วก็มีความสุขมากๆฟูมากครับ
อ๋อ ค่ะ
happy มากครับครับผม
ก็มีเวลาเลี้ยงน้องอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็มีครับมีบ้างครับ <laughs> แต่คุณแม่เขาจะ
ค่ะ
มีเขาเรียกว่า
มีเวลามากกว่า
มีเวลามากกว่า
<laughs>
ใช่ครับผม
พี่ขันก็เลยเหงาคนเดียวป่ะคะตอนนี้
ไม่เหงาครับอยู่กับเพื่อนๆไปก่อนแล้วก็เลี้ยงหลานไปก่อนครับฮะ
อ๋อ
อ่าฮะ
ลองชิมดูก่อนว่ามันยากลำบากขนาดไหนครับ
yeah.
ชิม
อ่ะชิมสิ
แล้วก็ เออ
ค่ะก็คือเขามีครอบครัวกันไปแล้วแบบมีแบบเพื่อนๆอยากให้มีแฟนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ฮะ ก็ไม่มีใครเขามาสนใจผมเขาก็ต้องไปดูลูกเขาครับ
พูดแบบน้อยใจนะ
ค่ะแต่พี่เบย์ให้เทคนิคไหมคะในการเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกพี่
Um, ลูกพี่ผ่านไป10 ปีแล้วก็คนละวัยกันแล้วอ่ะเออแต่ก็ให้เขา ก็บอกว่าเตรียมตัวไม่ได้นอน เยอะๆ
ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าที่มันพูดสมัย10
เตรียมตัว
ปีที่แล้วเป็นยังไง
ค่ะ
แต่มีร้องเพลงอะไรให้ลูกแบบฮิปฮอปอะไรให้ลูกฟังไหมแบบว่าให้ลูกแบบซึมซับอะไรเลยไหม
มี ทุกวันเลยครับ
Wheels on the bus go round and round.
กล่อมทุกวันเลยครับ
คนละแรปแล้ว Shark ติดติดติด
Baby Shark
Rosabella Rosabella
แล้วก็อยู่ใน playlist
Daddy's girl Daddy's girl
ตามไปด้วย
นี่แต่งเองใช่ไหม ฟรีสไตล์เลยฮะ
เออ
โอเค
คืนนี้ถึงกี่ทุ่มคะเอ้ยถึงตีเท่าไหร่
คืนนี้ถึง5 ทุ่มครับที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าจะไปต่อก็ค่อยว่ากันครับ
เออ
Yeah.
ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมคะอ่ะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับจริง
ครับ
ๆ นะครับ ไทเทไม่มีวันนี้ถ้าไม่มีพวกคุณ แล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ ที่สนับสนุนไทเทมาตลอดนะครับ
สนุกกันมาอยู่กันมายาวนานมาก
ดูดิดูมากี่กล้องยังมาเพื่อไทเท thank you
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณ
so much
ขอบคุณมากๆ
มากๆครับผม
แล้วก็ get some free power drink and then have fun.
Let's party!
Enjoy.